ถ้าเหลือหลายอาจสิพอ
คือบ่ล่ะ ดำโซ่ด้วยจักสองมัดเนาะ เออ ผมบ่ทัน
สำบายดี สวัสดีครับ เพจอ้ายมีเหตุผลนะครับ อันนี้เป็นวิถีชีวิตนะครับ ชาวไร่ชาวนาเฮา เข้าห้วงฤดูทำไร่นะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เบิ่งเพิ่นดำไร่ดำนาพี่น้อง วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา นาลางบ่อนเพิ่นก็หว่านเอานะครับ นาลางบ่อนเพิ่นก็ดำเอา อีสานบ้านเฮานะครับ เห็นเพิ่นดำไร่ดำนานะครับ โอ้ย ย้อนไปหลายปีเด้อพี่น้อง ซุมื้อนี้หาเบิ่งยากเด้ ดำนาก็ได้ ส่วนหลายนะครับก็สิหว่านเอา ปักดำ คลาดดำ นี่ละเพิ่นว่า หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะครับ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน หอบกล้าเป็นมัด ดำเทื่อละสองสามยิม ผู้ใดเบิ่งกล้าเพิ่น โอ้ย งามขนาด สิเป็นกล้าข้าวเหนียวนะครับ กล้าข้าวเหนียว ไคอยู่แดดมันบ่มี มื้อนี้ก็เป็นตาดำอยู่ดอกนะครับ คันบ่อินดี้อีหลีนะครับ บ่พ้อบรรยากาศแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ ว่าซุมื้อนี้อาศัยรถหว่านแหน่ ลางหม่องลางบ่อนเพิ่นก็มีรถดำนา นี่ใช้คนดำนา ย้อนยุคแหน่จักหน่อยนะครับ ย้อนยุคเป็นประเพณีอีสานบ้านเฮา อันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดำนา สิแล้วละ ปิดจ็อบเพิ่นว่ามื้อนี้ ทางพุ้นเพิ่นก็หว่านเอา ทางเขียวอึมครึมครับ เอาสู้ๆ นะครับ นาทางใดบ่ทันได้แล้วนะครับ คอมเมนต์มาได้เด้อ รับชมจากจังหวัดไหน ให้กำลังใจเพจอ้ายมีเหตุผลนะครับ ในการถ่ายทำ ในการเฮ็ดคลิป สร้างสรรค์ผลงานนะครับ สร้างสรรค์ผลงานนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้รับชมนะครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน อย่างที่ผมบอกนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้ฟังกันนะครับ มาเป็นคลิป มาเป็นผลงานในการสร้างสรรค์ผลงาน ขอขอบคุณ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อนะครับ จากเพจอ้ายมีเหตุผลนี่แหละนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ รับชมจากพื้นที่ใด นาทางใดบ่ทันแล้วก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับเนาะ ทางนี้เพิ่นก็ตัดหญ้าตัดยุงนะครับ เอา ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ จากเพจอ้ายมีเหตุผล สำบายดี สุขีมั่นเสมอมั่นเครือเก่านะครับ